อาจารย์สวัสดีครับ
คบกันอีกแล้วเนาะ ที่ผูติดเทื่อที่ 7 แล้วเนาะ
เทื่อที่ 7 แล้ว
จุ้มม่วนๆ พวนหาดเสี้ยว
เนาะ
จ้า จีลมพิเลยกันนะ
ลมสำนวนสุภาษิต
มื้อนี้ก็ลมเป็นสำนวนพวนหาดเสี้ยวเทื่อที่ 7 แล้ว
เทื่อที่ 7
เนาะ โดยเสนอคำว่า
เสนอคำว่าพิเหลืออาจารย์
มือโตญ่กเส่อหัวโตไว้
เนาะ อาจารย์ มือโตญ่กเส่อหัวโตไว้เนี่ย แปลว่าพิเหลือละ
มันมีความหมายที่ผู้อาวุโสพวน อาจจะเป็นอีพ่ออีแม่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อปู่แม่ย่าสอนลูกหลาน
เนี่ย
ลูกเอ้ย สังคมซุมื้อจีนี้ ผู้คนมันมีแต่ฮ้าย เธออ่อนน้อมถ่อมตนไว้
อาจารย์ เจ้าลองยกตัวอย่างพฤติกรรม
คำว่า
ของ
มือโต
มือโตญ่กเส่อหัวโตเนี่ย
ไว้นะมันเป็นก็เลย เรื่องนี้ถ้าไปเมืองสามก๊กนะ จีมีอยู่ผู้หนึ่งที่ได้รับฉายาว่า ผู้พนมมือให้กับชนทุกชั้น
เนี่ย
ได้แก่เล่าปี่
อ๋อ
คือคบเผอเพิ่นไหว้หมด นี่แหละ
เนาะ
มือโตญ่กเส่อหัวโต ดังนั้นในวิถีชีวิตของโดยทั่วไปนะ ถ้าเป็นคนธรรมดาก็ดี จะได้ชื่อ ถ้ายกเส่อหัวโตสู้ประจำนี่นะ จะได้ชื่อว่าสุภาพชน ถ้าเป็นนักการเมืองเป็นเผลอ ผู้นำประเทศถือว่าจะได้ชื่อว่าเป็นนักการเมืองที่ติดดินและครองใจประชาชน
อ๋อ
อมตะนิรันดร์กาล
อาจารย์ อยากเฮอยกตัวอย่างผู้น้อยจักน้อยหนึ่งดู
ถ้าผู้น้อยถ้าเป็นลูกเต้าเนี่ย พ่อแม่ก็จะฮักจีหม
เนี่ย
โอ้ย บ้านน้องกันนะ คบพ่อแม่เธอเลยเนี่ยมันไหว้อยู่เรื่อย มือมันนั้นมือ
อ่อน
ยกเส่อหัวโตอยู่เรื่อย
อ๋อ
มันเอ็ดเฮอพ่อแม่ฮัก
เนี่ย
ลืมมันบ่ลง มันมืออ่อนตีนอ่อน ผู้น้อยถ้าทำตามสำนวนพวนที่ว่านี้เด้ แม่นเผอเห็นผู้นั้นก็ฮัก เป็นเสน่ห์แก่ตัวผู้น้อยเอง เนาะ ที่มีแต่คนฮัก บ่มีคนชัง เพราะมือโตญ่กเส่อหัวโตประจำ แม่นเผอพูดถึงก็บอก โอ้ย บ้านนั้นน่ะ มันมืออ่อนตีนอ่อนแท้ น่าฮักและบ้านน้องหั้นนะ
อาจารย์ขอบคุณเน้อ มื้อนี้ได้ความรู้เรื่องสำนวนสุภาษิตไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวนี่หลายเลยเน้อ สำนวนนี้เฮาหายฮู้จักแหละเนาะ มือโตญ่กเส่อหัวโตเนี่ย นะ ขอบคุณเน้ออาจารย์เน้อ
มันเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ถ้าเฮายามคับขัน มือโตญ่กเส่อหัวโตไว้เน้อทิดจันทาเอ้ย
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ มาฮอด ลอดฟ้ามาถึงเน้ออาจารย์